สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้กับผมวรวุฒิบุญแสนครับเป็นหมอยาฮักไม้พี่น้องสิจำได้อยู่ดอกเนาะ เป็นสุหมอทั้งหมอลำทั้งหมอยาที่มาลำก่อน ฤาษีบอกยาให้พี่น้องฟังมื้อนี้ แล้วก็หมอแคน
หมอแคนธนากร พุทธวงศ์ครับชื่อเรียนบิวครับ
ครับแล้วก็คุณครู ธัญญา คุณโพงาม
สวัสดีครับ
แล้วก็น้องไส้หลาหน่อย
กับผมเด็กชายอดิศรครับ
เอาสิล่ำให้พ่อแม่พี่น้องฟังแม่นล่ำบ่ม่วนก็ให้พี่น้องฟังเอาเนื้อหาสาระมันเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่แม่นหมอลำเป็นหมอลำธรรมดานี่ล่ะนี่เป็นหมอยาสิล่ำให้พี่น้องฟังเอาขึ้นเลยหมอแคนเอา ขอเรียนเชิญเด้อพี่น้องไปเยี่ยมเบิ่งแน่โรงพยาบาลวันอังคารวันศุกร์ละว่าแม่นปลา สิลง ตอน บางคนไปนอนเฝ้ารอถ้าเอาเบอร์หนึ่ง ยังกะแน่นนออึงตึงเอาบุญบ้านกะบ่ปานเฮอ จัดท่าเอ๋ยบางคนเดินขาห่านห่านยางบ่เที่ยงก็มีหลายหญิงหรือชายก็คือกันละดังเดียวกันเด้อทาน โรคเบาหวานเด้อพี่บ้าจากมันมาแต่ใส่นอเป็นเบาหวานแล้วบ่พอแถมความดันเด้อพะแลนขึ้นไขมันพองผัดพองไต หมอไทยจัดยาให้มีทั้งกินทั้งฉีดพอประทังอยู่ใด บ่มีมือว่าสิเศร้า ทั้งคุณหมอเพิ่นกะเว้าหลายอย่างแต่แนวผิด ของหวานหวานมันมันยาสิเอาเด้อมาไกล กินลงไปน้ำตาลขึ้นกลืนน้ำลายคอแห้งเหี่ยวตกกลางคืนได้ลูกเหี่ยวเที่ยวอยากกินเด้อตั้งแต่น้ำทั้งคอแห้งเหี่ยวก็ได้ จำไว้เด้อน้องอ้ายผู้เป็นใหม่บ่ทันแห้ง ของเคยแข็งเคยตึงสิอ่อนปานเฮินนอปิง ข้าว ของเคยเศร้าเคยคันของเคยคันหันหลังใส่เป็นจังซี่ละพ่อใหญ่ โรคเบาหวานขี้ขาไผเป็น แล้วแม่นบ่เศร้า องค์สัมมาพุทธเจ้าเพิ่นบอกเล่าสมุนไพร อยู่เมืองไทยมียาดีให้ซอยหาเรามาแก่ ตามแจสวนเด้อแจหัวตามหัวหน้าเด้อหัวไห้ เป็นต้นไม้บ่ใหญ่ชื่อว่าต้นไม้เฒ่าเลยสีเฒ่าเพิ่นเล่ามา ให้พ่อลุงแม่ป้าเอามาแซ่แล้วลองกิน ลิ้นลงไปเพียงสองอมอีพ่อลุงเด้อดีล้น พอปันคนได้มาเฝ้า พ่อเอายาเข้าไปใส่ ไปรักษาเด้อโรคหาย ไทเฮือนเจ้า สิอยู่ดี สีงามงามเอ้ยโอ้ ยศรัทธา เอ้ย ครับจบแล้วครับ